สวัสดีครับวันนี้สหายเฒ่าพาเที่ยวบายเพชรบุรีเรามาอยู่กันที่วัดกุ่มนะครับ ตำบลบ้านหาดจังอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีครับ วันนี้เราจะพาเข้าไปชมในโบสถ์แล้วก็จะพาขึ้นไป กราบไหว้หลวงพ่อพูนอดีตเจ้าอาวาสแห่งวัดบ้านกุ่มนี้ครับไปครับไปชมความงดงามของโบสถ์แล้วก็ไปไหว้หลวงพ่อพูนครับไปลุย โอ้สวยงามครับ โอ้ผนังโบสถ์ นี่ครับพระประธาน ลวดลายฝาผนังครับ สวยงามจริงครับ นี่ครับโบสถ์วัดกุ่ม ดูพระประธานครับ นี่ครับผนังทั้งสองข้างโอ้วาดลวดลายไว้ได้อย่างสวยงามครับ โอ้งดงามครับ ลวดลายตามฝาผนังโบสถ์โอ้โหสวยงามจริงครับ โอ้โห งดงามครับ โห วัดกุ่มครับ ตำบลบ้านหาดอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีครับ โอ้งดงามครับโบสถ์ มาดูพระประธานครับ โอ้โห โอ้โหสวยงามจริงครับ โอ้งดงามมากครับ ลายผนัง ตามฝาผนังในโบสถ์ครับโอ้แล้วดูด้านบนก็สวยครับ โคมไฟ สวยจริงครับสายเท่าพามาชมภายในโบสถ์วัดกุ่มครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ หลวงพ่อพูนครับ อยู่อีก หนึ่งวิหารครับ นี่มาชมความงดงามในผนังอีกหนึ่งรอบครับโอ้โหสวยงามจริงครับ ไปครับไปกราบไหว้หลวงพ่อพูนกันต่อครับ เราชมความงดงามของโบสถ์วัดกุ่มไปแล้วเรา มากราบไหว้หลวงพ่อพูน อดีตเจ้าวัดบ้านกุ่มต่อครับ มาครับเปิดประตู นี่ครับหลวงพ่อพูน โอ้ นี่ครับเป็นวิหาร ให้เข้ามากราบไหว้กันได้นะครับเปิดประตูก่อนครับ นี่ครับโอ้ นี่ครับอดีตเจ้าวาด ก็มี ธูปมีเทียนให้กราบไหว้นะครับแล้วก็มีคาถา ให้ท่องครับ สวยงามมากครับ ไปครับเรามากราบหลวงพ่อพูนก่อน นี่แหละครับความสวยงามของวัดกุ่ม ตำบลบ้านหาดอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีครับวันนี้เราก็พาไปชมโบสถ์สวยๆภายในโบสถ์สวยมากครับแล้วก็ที่สำคัญเราได้มากราบไหว้หลวงพ่อพูนครับอดีตเจ้าวาดของวัดกุ่ม แห่งนี้ครับ ก็ฝากด้วยครับ วันนี้สหายเฒ่าก็พาชัวร์พาชมอาจจะบรรยายผิดๆถูกๆไงก็ขออภัยไว้ด้วยครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับ แต่ว่ารักหมดใจเหมือนเดิมครับ ฝากเพจสหายเฒ่า by เพชรบุรีไว้ด้วยครับ ไปครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมเพจสหายเฒ่า ขอบคุณครับสวัสดีครับ